สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้ก็มาแพ็คของช่วยแอดมินแอนนะคะ
นะครับ เจ็ดนี่นะครับ ไป เยี่ยม อีกครับ
เอาสวัสดีค่ะ
นะครับ
เอามาแต่ผู้งามแท้
ห่อเลยนะคะ ไม่จับ
ยัง
ลุงพลก็เท่าบ่าวมืดเลยแหละเขาอ้วน ได้ยัง
มาอ่ะ หนูไม่ถนัด ส้ม
อยากจะหอม อ๋ออ๋อ
ทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะได้เวลาแพ็คของอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับผมนะแพ็คของต่อนะฮะ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี เดินทางมาจากขอนแก่นนะมาอุดหนุนปลาร้าสองโหลถึงที่ที่ออฟฟิศเลยนะฮะ
พื้นที่เลยใช่ไหม
แล้วก็เซรั่มอีก
ร่างปลาร้า ที่เลยนำปูอันนี้มันคือยัง
ฮัลโหล คัตเตอร์น่ะดิ เหลือไอ
บับเบิ้ลบับเบิ้ลสกอตเทปเล็กสกอตเทปเล็ก
ใส่ให้ก่อนเอ่อ
นายบินออกมา
ในในหกหกหก เอาหกใส่ให้ก่อน
คืออันปุ๊ ตัดตัดตัดอันนี้แล้วก็ตัดเครื่องเลยบ่ได้ตัดจัง
เออตัดเพิงทบเพิง
เครื่องเลยบ่
พับพับพับเออโอเคอย่างนั้นก็ได้
แดงหนึ่งส้มห้าโอ้แสดงว่าสั่งรอบสองแล้วติดใจส้มก็เลยเอาส้มไปห้านะฮะ
ครบ นี่ อะไร
แดงหนึ่ง
แดงเท่าไหร่
หนึ่ง
แดงหนึ่ง คัตเตอร์ค่อยหายไปไหน
ตัดเตอร์อ่ะ
ต่อไป แดงสามส้มสาม
เอาส้มเท่าไหร่นะ
แดงสามส้มสามเมื่อกี้แดงหนึ่ง
แดงหนึ่ง อ่าแดงหนึ่ง
อืม
แล้วก็
ต่อไปแดงสามส้มสาม
แดงสามส้มสาม
กรุงเทพ
นี่เด้อ นี่แดงนี่ส้ม เอาหยอดเลย
อืม
โอเค
ต่อไป กรุงเทพเหมือนกัน
อะไร
แดงหกส้มหก
แดงหก
โอ้ยหกของติดของใหญ่นี่หว่า
เอาแดง
แดงหกส้มหก ครบแล้วแดงหกส้มหก
นี่เป็น
แดงสามส้มสามต้องย้ายไปกล่องเล็ก
ฮะ
แดงสามส้มสามย้ายไปกล่องเล็กอ่ะ
มา อีกไอ้แดงอีก
แดงอยู่ฝั่งนู้น อันนี้แดงหกส้มหกใส่กล่องใหญ่ อันนี้ไปตลิ่งชันนะ แดงหกส้มหกโอเคเรียบร้อย ต่อไปไปร้อยเอ็ดแดงหกส้มหกเอามา ร้อยเอ็ดแดงหกส้มหกเอาแดงมา
แดง อ่ะ
อ่าร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะแดงหกส้มหก อ่ะต่อไป
อันนี้นี่หก
ครบแล้วยังไงหนึ่งแพ็ค
โอ้ย อืม
ต่อไป ไปที่ฉะเชิงเทรา แดงหก ส้มหก ฉะเชิงเทราแดงหกส้มหก มาแดง
อ้าวอันนี้มันแดงหนึ่งส้มห้านี่
เรา
เออ
อย่าที่ลองเอาดูฉะเชิงเทรา
เอาแดงมาก่อนเอาแดงมาก่อน
แดง แดงเท่าไหร่
หก
อะไรนะคันเว้าไปแล้ววะ
เอา
อ่านี่ฉะเชิงเทราอ่ะพูดสิย่า
สะเซิงเซา
เอา เอาส้มมา
สะเซิงเซา สะเซิงเซา
ส้ม
ส้มเท่าไหร่
ส้ม อ่า ส้มสอง
ส้มสอง
เพราะว่าส้มห้า ส้มห้าแดงหนึ่งอันนี้นะเอฟ
ก่อนแต่ยังบอกว่าถึงเว้ย
เอฟ สี่
สะเซิงสะเซิงเซา
จังหวัดยังได้เอิ้นยากอยู่
สะเซิงสะเซิงเซา
แดง
วันนี้เลิก
บ่แม่นเซิงบ่แม่นเซิง
หนึ่ง ส้มห้า
สะเซิงเซา ว่าถือ
เอาให้ไฟบติดเจ้าห่อบ่เอา
มาบับเบิ้ลไหมอ่ะ
มาเดี๋ยวค่อยติดก็ได้
อ่าขอเทปสายอันหนึ่งแต่สองคนนั้นใช้ด้วยกัน
เอาเอาอะไร
อืม
ติดกล้องรถปุ๊
ค่อยติดกล่องให้ แดงสามส้มสาม
อ่ะก่อนแพ็คเราก็จะทวนอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความแม่นยำนะครับ แดงหกส้มหกกรุงเทพโอเค
เอา
ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ได้อยู่ไหนนะปูนะ
โอ้ย
ไม่ร้อน
ก็เห็ดอะไรก็เห็ดแปลนๆตัว
ไอ้แก่ๆอยู่มันออก
เอ้ย
มันออก
แดงไม่หมูได้ ไปยัง
เอาเดี๋ยวฟ้าแดงหรือฟ้าส้ม
เอาเอา
อย่างละครึ่งเหรอคะ
อันข้าวที่แล้วส่งให้คิดด้วยค่ะส่งแต่ฝาแดงให้
บอก
อย่าลืมทวนนะพนักงาน
พนักงาน
ทวนสองรอบนะจ๊ะพนักงาน
อันนี้นะแมนอยู่ปะ
ได้ แดงแดงโหลส้มโหล
ปีนี้สงสัยจะเป็นอัน
แต่ก็แซ่บอยู่ดอก
เป็นยาอาชีพบ่
ว่า
น่าถุงใหญ่หน่อยเนาะ
เห็นกันแอดเสือกับแอดแอน
เออ
นับของเงินคุณแม่ราศีบ่ครบ
แม่นบ่
คุณแม่
ก็เลยนั่งหัวรออยู่
คุณแม่ดูคลิปอยู่คุณแม่รีบทักมาอย่างไวเลย
เออเมื่อวานนี่สิ
เออในกองใหญ่นั่น
อ๋อกองใหญ่
นี่นะพวกเราอยู่นี่นะในอนาคตเนี่ยเป็นคนมีบารมีและมีบุญ
อ๋อขอบคุณค่
ครับ
เอาจริง
ะสาธุนะคะ
นี่ไงอันอันอันที่อัน
สาธุนะ
ร่องแสงจันร่อง
อัน จัดร่อน
เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยได้สีข้างบนอ่ะ
ถุงใหญ่หน่อยนะคะ
เพื่อนที่เลย
จ้า
คือถ้าใส่บอกมันจะหนักเกินไป
อุ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จะเอาไปแจก
อ๋อจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
เพราะว่า ตัวเองชิมแล้วโอเค
ครับ
ส้มตำในขนาดเขาตำไปใส่ในตู้เย็นไปมื้ออื่นไม่กินบ่บูด
อ๋อ
อร่อยเหมือนเดิม
โอ
ค้รับ
เอาจริงๆ
ครับผม
เอามันมันก็ได้แยกฝาสมกับฝาแดง
จ้า
มันสองสองสูตรฝาส้มใส่แดงฝาแดงใส่ตำ
ฝา แต่เห็นคุณรถมาหลายปีบอกว่ามักฝาสมใส่ส้มตำ
แต่
อืม
แม่น
ก็เลยจะไปใส่ส้มตำ
ย่าย่ากับ
มันได้สี
ย่าก็มักฟ้าส่งคือกัน
กับไปตำแซ่บ
นั่นแต่ว่าย่าจะกินหลายเด้
เนาะ
เออ
อ
อืม
จ้า
ของดองของหมักของทะเล
โอ้ยห้ามนะย่านะ
จ้าจ้าจ้า
ส่วนรอบสองนะฮะต่อไปร้อยเอ็ดนะครับผม แดงหกส้มหกนะฮะโอเค
ไปแล้ว เอารถผมไป รถป่า รถรถมันแยกกันได้ ไปเยี่ยมมาครับ พ่อครับไปครับผมกะว่าไปหอดถึงเก่า แต่ผมก็จะนอน ผมจะนอนให้เราให้เราเยี่ยมครับ
พี่เดินมาถ่ายคลิป เลยเหรอ แล้วพี่ก็เดินมาเลยเหรอ
เอ เอฟ ซี บอกจะซื้อของก็เลยพามา
เขาไม่เห็นคอยเขาไปเข้าห้องน้ำแต่คือข้าวเขาจะไปไหว้ แล้วก็เลยย่าก็เลยอันไปเข้าห้องน้ำเราเหลียวหาไม่เห็นเราก็เลยย่างไปหาเสือ พอดีย่ามาพร้อมเดียวเลยกับเสือเลยมาพร้อมเดียวเลย
เอามาเนี่ย ตาดนี้นะ ตาดมาแน่นี่นะ
ตามนี้นะเอามาเอานั้นนะ เอาอันนั้นนะเอาอันตัวกันกันอันคัตเตอร์ตัวนั้น
ฮะ พนักงานเขานอนเองเลย ป้า
ลุกอยู่แล้วเมื่อกี้นี่
มันคือสบายปานมา
เหนียวไปใส่ ไปแป๊บๆของมันก็ลุกมันก็หมื่นตามัน
ว่าแล้ว เดี๋ยวแค่นั้นอยู่ข้างใน เลยโต
มันมื่นตาเบิ่งแล้วมัน
ตัวลอย
มันหลับอีกแล้วบ่มันอันนี้
บ่ได้แข็งแรงอะไรดอก ตัวงามเลยเนาะ ลายเป็นลายงามครับ เออ มาใส่มากิน เปล่าอะไร
เข้าเครื่องบ่บ่เข้าเครื่องเลยอันนี้บ่
เออจะเห็ดใหญ่หลายเห็ดยาวหลายละสามอันก็ได้
ที่แล้วนี่ เหี่ยวนี่ทำนี่นะเข้าเครื่องเลยเนาะ
เออ เอาเอาเถอะ
ตัวยังแรง
เข้าเครื่องนี้เลยเนาะ
เดือดหนา
ตอนนี้เครื่อง ไม่ยังไปใส่ต่อไปดูเลยนะ อย่างตัวเนี่ย ตัวตอนที่แห
ต่อไป ฉะเชิงเทรา แดงหกส้มหก
มันเลย
ออกอ่าออกอ่อนมาเลยเด้
<laughs> กับหัวมันลูกเลย
ทำ
เฮ็ดดึงเงือกอะงะอยู่
แดง ทำแดงสามส้มสามให้หน่อย
อืม
กล่องเหรอ
อ๋อ
ก็นี่ไง
ก็เอาห่อ
ทำไม จะไปแพ็คกับครีมใช่ไหม อ๋อ
เออเอาเข้ามันนะ
ก็นี่ไงเอาไปสิแดงสามสองสามจะเอากี่กล่อง
จะมีอะไรอีกข้างในอีกเยอะไหม
ห่อด้วยไม่มีเยอะหรอก
อ๋อห่อห่อ
มีอะไรครีม
นี่
เซ
กี่อัน
นี่นี่เอา
รั่ม
ก็ไปเอามาสิ
เอาเอากับย่าเนี่ยเอากับย่าเนี่ยมา
ไม่ไปเอาครีมบอกมาใส่เลยเดี๋ยวแม่จะแพ็คกล่องให้
เออมาแพ็คที่นี่ดีกว่า
ไอ้ผ้าคลุมแล้วก็เอาออกเนื้อจากตัวนะร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
กว่าแล้วก็ถอดเสื้อก่อน ย่าไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
โอ้ค่อยเหงื่อท่วมแล้วเนี่ย
ย่ามันเป็นคนโรคหนาวโรคร้อนนี่ย่าไม่ได้กลัวร้อนโลก
โทรศัพท์ยังเล่นได้นะ
ถ้าหนาวเนี่ยพออยู่
โอ้ผมไปกับโทรศัพท์เขาห้าม โทรศัพท์ก็ไปเอาไป
<coughs>
โทรโทรกลับบ้านเอาไปยืมไป ซอย ซอยผู้ ที่ปฏิครับ
อ่าถูกนะคะ
รู้สึกว่าเป็นเศษเหล็กสามสี่
กี่อันนี้ กี่กี่อัน เท่าไหร่
ใส่ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นสองบี
เอา
เอ้สองสองซี
ออกไปยังไงอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
โดนขังเหรอ
มาดูทางนี้ สามสี่ มันไม่เห็นไม่กล้องแม่ ต้องขยับมาทางนี้ไหนล่ะไอ้นั่นอ่ะมันมีไอ้น้ำพริกเหรอ กี่กล่อง
สามคอลลาเจนอ่ะ
กับปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าอย่างละสาม
สิบหก
นี่ก็หนึ่งอ่ะกล่องโอ้แล้วจะทำทำไมงง
อืม อ้าว ก็มันมีอยู่เยอะแยะเนี่ย
นี่ก็งงนะ
จะทำทำไม
เอา เอาอะไรบ้าง เอาอะไรบ้างส้มเอ้ยแดงเท่าไหร่อุ้ยอุ้ยแดงเท่าไหร่
แดงสามส้มสาม
เอาส้มทางโน้น กี่กี่อัน
ไปขอนแก่น คอลลาเจนสามแดงสามส้มสามนะทุกอย่างอย่างละสามหมดเลย
เอา สองกี่ชุด
ชุดเดียว เสียดายมันยาวเกินเอามาตัดออกเมื่อกี้กันไกลอย่างนี้
เคาน์เตอร์
เอาเลยพันไปให้มันแน่นหนาของเรามันคุณภาพ ผ้าห่มนะเอากลับนะอย่าไปทิ้งไว้นี่นะ ป้าเก็บออกหลายรอบเลย
ไม่รู้ได้ไหมหยิบมาก็ ใส่ทำไม
มาร่วมมาหน่อยมาร่วมมาหน่อย ได้ไหม ลองนอนคอลลาเจนดูดิ
ไม่ต้อง นี่
เสียงอะไร เสียงมันว่าวจุฬาเลย บือดื้อบือดื้อบือดื้อเนี่ย
อันนี้เกินแล้วใช่ไหม
เอาแค่สาม ตัวเองเอามาหก
หน้าตาเหมือนคนป่วยเลย
ใคร โอ้ยไม่ใช่ป่วยธรรมดานะเนี่ย มันไปฉีดยา มันจะไปโรงพยาบาลบ้านม่วงไปส่งของแวะไปฉีดยา
ฉีดยาหมาไม่ใช่เหรอ
ฉีดประมาณ เข็มเท่านิ้วโป้งอ่ะ ได้ไหมทำไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นไฟนี้
ดูถูก
อืมได้โย ยังยางมันห่างยกขึ้นมาห้ามมีรอยห่างสิเอาไหม ไม่ได้ ห้ามให้มีรอยห่าง นี่อ่า
เราไม่หมุนรอบมันล่ะ
นี่ไง
ของมายัง
หืม
ถามแม่
ไม่รู้แล้วก็อยู่นี่
เขาโทรมาแล้วมั้งป่านนี้ ส่งไปที่ขอนแก่น โอ้ลืมฝากแม่ เอฟ ซี คนเมื่อกี้คนขอนแก่นตะเกียบไปเลย
ลืมอะไร
นี่ไงของ
โอ้ยว่าไปเถอะอยู่ในร้าน หนูก็เพิ่งออกมา ติดตรงกลางไปเลยพี่แอนบอก
หมดหรือยังพงสุดา
หมดแล้วจ้า ไปถามออเดอร์อีกได้ไหมทีนี้
พี่หนูก็มีแค่นั้นแหละ
หมดแล้วใช่ไหมจะได้ไปเอารถมา
ปลาน่ะนะปลาของป้าไรป้าไรป้าไร
เก็บของเก็บของ
ให้ยาอยู่นี่เด้อ อะไร
อะไร อืม
นี่รู้นี่เลย
เฮ้ย นึกว่าชนอะไร ป้าไปส่งของกัน
มา
อ่ะคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
เอาเหลืออีกอันนึง
อ่ะเสือเสือ อันสุดท้ายสุดท้ายอ่ะ
มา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  พี่เสือดูให้หนูหน่อยเห็นหรือเปล่า
ยี่สิบเอ็ด
ของย่าปะ
อืม ยี่สิบห้า
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ